เหรียญ 10 บาทรัชกาลที่ 10 รุ่นใหม่มีราคาทุกพศจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูกันครับ ไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สงกรานต์ปีนี้เที่ยวกันสนุกไหมเอ่ยก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมก็ได้ไปเที่ยวมาแค่ <laughs> ผมอยากจะขำเหลือเกินผมไปมาแค่ชั่วโมงเดียวเองครับผม ลืมใบขับขี่เป็นไงล่ะเจอพ่อเพียบเลยนะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเที่ยวให้สนุกกันนะครับผม และ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมโอเคนะครับทุกคนครับเข้าเรื่องเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 10นะครับผมรุ่นใหม่นะครับผม ปัจจุบันมีราคากันไหมซื้อขายกันไหมตามไปดูกันเลยนะฮะไปครับทุกคนเข้าเรื่องนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 10ก็เขาผลิตรุ่นใหม่ออกมาทั้งหมดก็ตั้งแต่61 62 63 64เห็นว่าเร็วๆนี้จะมี65นะยังไม่เจอเลยนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับถามว่าสำหรับเหรียญรุ่นใหม่นี้มีราคาไหมยังไม่มีนะครับผม และใครบอกว่ามีราคาเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อนะครับมันยังไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับผม ถามว่าเก็บสะสมไว้ได้ไหมสะสมไว้ได้นะครับรุ่นแรกนะครับผมปี661นะฮะประมาณนี้นะครับผม ที่มันมีก็อาจจะมีแบบเขาซื้อส่วนตัวเขาหรือเปล่าที่เป็นพระเศียรตรงผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีอยู่จริงไหมนะครับผมสำหรับพระเศียรตรงนะฮะ ส่วนตัวว่าไม่มีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ถ้ามีก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าคนจะได้ทราบนะครับบางคนไม่ทราบนะครับผมเห็นบางช่อง รับซื้อกันหลักร้อยหลักพันอย่างนั้นนะพูดถึงว่าเอาเป็นว่าเหรียญ รุ่นใหม่รัชกาลที่ 10แบบนี้พศไหนก็แล้วแต่นะครับยังไม่มีราคานะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผมความสวยงามของเหรียญรุ่นแรกก็จะเงาเงาแบบเหลืองเงาเงาสวยอยู่นะครับโอเคนะครับเราไปดูภาพกันเลยครับไป โอเคนะครับทุกคนก็ผมก็ย้ำเสมอทุกคนไปนะว่าผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะครับแต่ข้อหนึ่งที่ผมจะบอกว่า บางคนก็ต้องคิดเหมือนผมใช่ไหมล่ะว่าถ้าผมไม่ซื้อมาแล้วผมจะมาทำคลิปยังไงวะผมผลิตขึ้นเองได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ช่องนี้ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ ประโยชน์ก็คงจะได้ไม่มากก็ ผมว่าก็ได้กว่าช่องอื่นแล้วกันนะครับผมว่านะสำหรับประโยชน์นะครับผมอาจจะไม่ได้มากนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ทั้งคนเก่าคนใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญ5 บาทปี 38นะครับผม เป็นพระเศียรเล็กแล้วก็แบบหนานะฮะแหมเห็นหลายช่องเหลือเกินนะครับผม หลักพันหลักหมื่นว่างั้นนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับจะได้ไปแจ้งเตือนคนแรกนะครับถ้าผมลงคลิปไปนะครับผม จะได้ไปแจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ สงกรานต์ปีนี้ขอให้เที่ยวกันสนุกเด้อทุกคนเด้อมันแล้วก็อากาศมันร้อนก็ระวังด้วยนะครับผมไปมาชั่วโมงเดียวผมกลับเลยครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ